วันพฤหัสนี้วันที่ 12
ค่ะ
ก็จะมีอีเวนต์สำคัญใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องของ
แพทยสภา
แพทยสภาที่จะมีการลงมติ ในรอบที่2หลังจากที่มีความเห็นจาก นายกพิเศษเลยนะ
สภานายกพิเศษ
สภานายกพิเศษคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะมีมาตรการออกมาวีโต้ในบางข้อ
ค่ะ
ก็แต่จริงๆหลายคนเขาก็แบบเหมือนกับเขาคาดการณ์กันล่วงหน้าไปแล้วคิดว่ามติที่ออกมาคงไม่ต่างจากเดิม
อ๋อ
นะคะใช่เขาคาดการณ์อย่างนั้น
ก็ไม่น่าจะมีเสียง ไม่ถึง2ใน3ใช่ไหมแปลว่าเสียงจะถึง2ใน3 แน่นอน
ใช่ใช่ ใช่เขาคงจะยืนยันตามนั้น
แต่ ค่ะแต่งานนี้ก็ต้องบอกว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินต้องเรียกว่าสู้สุดใจเพราะว่าพร้อมที่จะลุยไฟ
ใช่ ระเบิดพลีชีพ
เข้าไป นั่งร่วมประชุมด้วยเพราะว่าตามกฎหมายก็คือเขาให้สภานายกพิเศษ
ใช่
สามารถที่จะเข้าร่วมประชุมได้นะคะคือไปไม่ไปก็ได้นะคะแต่ว่าคุณสมศักดิ์จะไป
อือฮึอือฮึ อะฮะ จะไป
เพื่อที่จะไปชี้แจงด้วยตนเองถึงสาเหตุของการวีโต้หรือว่าการยับยั้งมติที่ให้ลงโทษ
อือฮึ อืม
นายแพทย์3 ท่าน
ค่ะ คือไปเผชิญหน้าล่ะ
ไปเผชิญหน้าแล้วก็ไปอธิบายความด้วยตัวเองซึ่งโบก็คิดว่าเป็น
อืม
move ที่ดี
อะฮะ
เพราะว่าเอาจริงๆกรรมการบอร์ดใหญ่แพทยสภามีจำนวนเยอะมากตั้ง70คนนะคะ
อืม
แล้ว เราก็ไม่แน่ใจเนอะว่าทุกคนเนี่ยได้อ่านอะไรละเอียดแค่ไหนแต่ถ้าคุณสมศักดิ์ไปพูดตรงนั้นยังไงก็ต้องฟัง
อะฮะ อืม
ฟังแล้วก็จะเผื่อจะเปลี่ยนใจคนได้บางคนหรือเปล่า
อะฮะ
ก็ว่าไปนะคะแต่ก็อย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นก็แปลว่าเขาก็มั่นใจในเหตุผลของเขา เพราะถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่กล้าไปพูดต่อหน้าทุกๆคน
ใช่ๆคือถ้าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกับในความเห็นเขาก็มองในเชิงของความไม่ถูกต้องในเชิงวิชาชีพของคนที่เป็นแพทย์อยู่แล้วใช่ไหมที่เขามีความเห็นในการลงโทษลงมา
คือจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีดีเทลที่ถ้าอยากรู้ก็เล่าได้คร่าวๆเหมือนกันนะอย่างคุณหมอคนแรกเนี่ยเป็นแพทย์หญิงนะคะที่เป็นคนเขียนใบส่งตัวเนี่ย
อืม อะฮะ
ที่ตอนแรกที่คนเข้าใจว่าเป็นการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้าในเคสที่คุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลวันนั้นเนี่ย
อืมๆ
จริงๆแล้วข้อเท็จจริงก็คือว่าเขาเขียนใบส่งตัวเพื่อให้ส่งไปตรวจร่างกายในวันรุ่งขึ้นเนื่องจากคุณทักษิณมีโรคประจำตัวอยู่ที่เป็นโรคเฉพาะทางใช่ไหมคะก็เลยเขียนใบส่งตัวสำหรับ
อืม อะฮะๆ
OPD แต่คราวนี้พอตอนเที่ยงคืนแล้วคุณทักษิณมีอาการเนี่ย ทางพยาบาลก็โทรมาหารือว่าขอใช้ใบส่งตัวอันนี้เลยได้ไหมก็คือใช้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึๆ ก็มีการอนุมัติ
ซึ่งแพทย์ก็อนุญาตใช่
อืม
ทางคุณสมศักดิ์ก็เลยมองว่าแพทย์คนนี้ก็ไม่ควรจะถูกลงโทษเพราะว่าสิ่งที่ทำมันก็เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับใคร
อืม เหมือนแพทย์เขาก็ใช้วิจารณญาณจากเหตุและผลที่มีการรายงานแจ้งมา
ค่ะ คุณสมศักดิ์บอกว่าแพทยสภาต้องคำนึงด้วยว่าเนี่ยมันเป็นบริบทในราชทัณฑ์
ตามขั้นตอน อืม
มันจะคิดเหมือนกับโรงพยาบาลต่อโรงพยาบาลส่งต่อกันตามภาวะปกติที่
ใช่ๆอือฮึ
สามารถจะมีหมอสแตนบายเขียนให้ใหม่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้
อื มๆ
เขาก็ให้เหตุผลแบบนี้ในขณะที่ทางแพทยสภา
อืม
เขาก็ไปมองในเชิง detail เทคนิคว่า จะใช้ใบนี้ก็ควรจะมีให้ใครเขียนกำกับไปหน่อยว่า
อืม
อันนี้มันใบที่เขียนไว้สำหรับส่งปกตินะ แต่ตอนนี้คนไข้มีภาวะอะไรเพิ่มเติมก็ควรจะเขียนเข้าไป
อ่า
แพทยสภาเขาก็มองว่าเหมือนทำงานไม่ละเอียด
อ่า
ก็ลงโทษตักเตือนไป
คือ detail น้อยไปประมาณนั้นของเขา
อะไรแบบนั้นนะ
ทีนี้ในวาระแน่นอนคุณสมศักดิ์ก็ออกมายืนยันกับสื่อเนาะบอกว่าในการที่จะเข้าไปในการประชุมของคณะแพทยสภาวันที่ 12 เนี้ยแน่นอนว่าหนึ่งในวาระที่จะมีการพูดคุยก็คือมติในเรื่องของการลงโทษแพทย์3คนนะคะที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคุณทักษิณ ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14โดยก็บอกว่ากฎหมายผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมมาตรา 24 เนี่ยก็สามารถให้นายกเนี่ยเข้าร่วมประชุมได้ แล้วก็แน่นอนด้วยวัตถุประสงค์คือเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าเราเองได้มีการดำเนินการส่งกลับไปตามมาตรา 25 แล้วก็มีเหตุผลยังไง เราไม่ได้ทำตามความรู้สึกแต่ทำตามข้อมูลที่มี แล้วตนก็จะเป็นผู้ที่จะเข้าไปชี้แจงให้ฟัง ซึ่งแน่นอนก็คือเหมือนเปิดเวทีให้อ่ะใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้เลย
ซึ่งถ้าเป็นไปได้แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าสื่อได้เข้าไปนั่งฟังด้วย ก็จะได้ข้อมูลนี้ออกมา
เขาประชุมปิดนี่ใช่ไหมคะ
คงงั้นค่ะ แต่เข้าใจว่าเดี๋ยวทางคุณสมศักดิ์ก็จริงๆก่อนหน้านี้เขาก็มีการเผยแพร่หนังสือที่เขียนไปเพื่อยับยั้งมติผ่านสื่อไปแล้วนะ คือเหมือนแพทยสภานั่นแหละที่เป็นคนไม่รู้ใครอะนะ เอามาเผยแพร่ ตอนแรกก็คือผ่านสำนักข่าวอิสราซึ่ง ข่าวชิ้นแรกสุดเนี่ยก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับแพทย์คนเดียว
อืม
แล้วพอชิ้นต่อมาก็คือเห็นหมดเลย ก็คือถ้าคนสนใจไปอ่านก็จะได้รู้หมดแล้วว่าทำไมเขาถึงยับยั้ง
อือฮึ อืมอืม
คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแพทยสภาละว่าจะเห็นพ้องหรือเปล่า